นี่นะครับผมให้พีนผูกไทยให้นะครับเพราะว่าผมผูกไทยไม่เป็นนะครับผมมพิงขึ้นผมมพิงขึ้นปีหนึ่งนะฮะคนนี้คัเรีประสบการณ์นะเขาชมป์แล้วเขาใส่ไทยมาสี่ปีแล้วพี่นเร็วโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยไม่จะไม่ได้พีนไหมครับผูกไทยเป็นไหมผูกไทยเป็นไหมฮะฟุ้ยผมหน่อยได้ไหมทำให้เป็นน่ะทาผูกไทยแบบถ้าผูกไทยยังแบบไหนที่มันจะ แบบไหนผู้ชายเป็นไหมพี่ฮาร์ดพี่เลยนะพี่ฮาร์ดไงพี่อะไรนะพี่ฮาร์ดคือผู้ชายผู้ชายอ่ะดีครับผมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่่ใชเฮ้ยอย่าสปอยเฮ้ยไม่ได้สบอยเลยสวัสดีครับเองโอ้วโหโอเคครับเฮ้ยอะไรอะไรอะไรี่อะไรอะเนี่ยสามคนเนี่ยผูกไทยเป็นผูกไทยหน่อยเร็ว ปติคือจุลาบอยครับไอผู้พาทัวร์เนี่ยจุลาบอยมากคนนี้คือจุลาบอยนะฮะนี้คืออีกคนนี้ฝันแล้วเจอหน้ากันตอนเช้าคืนปนี่ครับอันนี้คือธรรมศาสตร์บอยแล้วคนนั่งคืออะไรครับมอชอบอยนั่งรถไปอยู่เดี๋ยวต่อให้อยู่มอไซคก็นั่งึงไมดูมว่ามันมันมีวันหนึ่งอ่ะู่รอมาแบบขึ้นรถตู้ใช่แล้วคกู๊ตวเล่นสกู๊ตเตอร์ไอไอทีม ไอผมก็มีมหาผมก็มีเหมือนกันเดียวเดียวไทยไทยไทยท่าเฮ้ยเฮ้ยเป็นใครเนะเขาเรียกว่าคีบีมเราลุู้้กันหรอีบิมีบีมผมไม่สีเขียวหรกไปเกือบห้ารโนโง่ห้าร้อยีบิมห้าร้อปต่ม่ไม่ไ่นตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันแหลเสร็จไทยะไทนล้อครับไปคุยต่อไปทาผมยผมเสร็จแล้วครับผมผูกโดยคุณคริสนะครับผม ใส่ยังไงพี่สอนพี่ที่ใส่หน่อยอันนี้เคยูบอยไหมเนี่ยเคยูบอยเรียนวิศวะเอ้ยิวถอะไรไปหาอะไรมาวิศวะไปหาแล้วหาปั๊ดอะปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งอะไรกันไปแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับพบกับผมไทยนะครับผมกับรายการที่คนตามหานะครับก็คือรายการไทยพาทัวร์นี่นะฮะซึ่งวันนี้นะครับบ้านเราก็ทัวร์ไปแล้ว พารตี้แล้วก็ทัวร์ไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทัวร์อีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตผมเลยก็คือการเรียนนะเราะพามาทัวร์ที่มอ,อเกษตรนะครับผม KU นั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมไปเรียนตอน9ก้าโมงถึงงานบ่าย3เรียน2องวิสาวิชาเลยนะแล้วก็มีตอนเย็นจะมีงานพิธีของมาหาลัยนะฮะเลยใส่ไทยพิเศษซะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเรียนนะฮะเดี๋ยวไปดูดูกันว,ว่าหนึ่งวันเนี่ยในมอเกษตระเสรินผมทำไรบ้าง อยากรู้ไหมล่ะถ้าอยากรู้ก็ตามมาสิจ้า,าระหว่างรอเพื่อนครับก็หาอะไรกินรองพ้องก่อนนะฮะไปดูดีกว่าว่าหลังนี้เราผมจะทำอะไรใครที่อยู่มาอารรลเซฟตั้งนะฮะแนะนำข้าวมาหน้นะครับว่าวาหรังข้าวที่อร่อยเนี่ย ที่มอกระเสริเนี่ยมีร้านอะไรบ้าง<ม>แล้วก็ชอบกินเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปคิดไแดบบ้ว่าว่าแบบร้านไหนเพราะผมก็แบบยังไม่ได้กินตะลัวทุยเอ้ยตะลอนทัวเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเรียนเสร็จแล้วผมต้องไปสอบไงผมก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ไไดูว่ามันมีที่ไหนบ้างตอนนี้ผมเขินตอนนี้ผมเขินมากแลนะ้วจริงปะคือค่องข้างๆรอบๆก็มีคนไมพูดสุดท้าไม่ได้ก็ไป วันนี้ผมอาจจะทัวร์อะไรไม่ได้เยอะกับกับไทยพาทัวร์เพราะว่าผมมีไปซ้อมต่อตอนเย็นแล้วผมก็มีเวลาระหว่างคาบน้อยคือเลยจะทำให้ทัวร์ได้มากที่สุดเท่าที่จะทัวร์ได้แล้วกันตอนนี้ผมอยู่ตึก SCL ก็คือตึกวิทยาศาสตร์นะคะะรับเพื่อนผมลงมาแล้วได้วผมไปกินข้าวดีกว่าวันนี้นะครับผมจะมา ใครพาทัวร์นะครับจะพามาทัวร์ที่มอเกษตรนะครับผมปกติเนี่ยคนอื่นอาจจะแบบเห็นผมทัวร์ที่แบบบ้านเจ็ดไปเก้าโคมหรือแบบทัวร์อะไรก็ตามนะครับแต่วันนี้จะให้ดูว่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งชีวิตผมอีกอย่างนึงก็คือการเรียนนะครับผมก็มาที่เกษตรบ่อยมากก็คือมาเรียนหนังสือผมอยู่วิศวะนะครับผมวิศวะไฟฟ้าก็เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ทุกคนเนี่ยได้ดูว่าวิศวะที่มอเกษตรมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างพามาดูนะครับอันนี้ครับตึกตึกแรกนะครับผมตึกแรกอันนี้เป็นวิศวะ นี่นเฮาปิซบาขึ้นบอุตสาหการนะครับอ่าแล้วก็ครับแมีมาต่อครับต่อครับต่อครับครับนี่นะครับเห็นนะครับเห็นตรงนน้นไหมครับอันนั้นคือวิศวะเอ่อสิ่งแวดล้อมกับวิศวะการบินนะครับรวมกันแล้วก็ตึกสีฟ้าเนี่ยคือวิซบาซับน้ำนะฮะก็คือแบบเกี่ยวกับเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำนะฮะตามมาครับตามมาครับอันนี้นี่เราผ่านไปสี่อันนั้นสี่อันนั้นไกลแล้วไกลแล้วไฟฟ้าอยู่ไหนครับรอก่อนนะครับไฟฟ้าใกล้ถึงแล้วนะฮะส่วนอันนี้นะครับส่วนนี้อันนี้เป็นวิศวะโยธานะครับผมอ่าาววิศะโยธ ก็ตามหลักเนี่ยเอาจริงผมมาอยู่ผมอยู่แค่ปีหนึ่งตอนเนี้ยคือผมยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เรียนตามเอกขนาะผมอยู่วิทยาไฟฟ้าใช่ไหมผมอยู่วิทยาไฟฟ้าแบบว่ายังไม่เรียนตามเอกขนาดนั้นก็แค่แบบเรียนเป็นสูตรเรียนรวมซะมากกว่าคือเรียนวิชาแบบฟิสิกส์เลขเขียนแบบเออคอมพิวเตอร์ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเรียนเรียนรวมซะมากกว่าจะไม่เรียนแบบแยกเอกถ้าแยกเอกก็จะตอนประมาณปีสองถึงปีหนึ่งครไอ้ปีสองเขาปีสามส่วนนี้คือแบบว่าลงลงปฏิบัติการของวิศวะเครื่องกลนะครับก็จะแบบว่า มีเครื่องจงเครื่องจักรอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะและสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหานะครับอยากรู้ว่าผมเรียนที่ไหนคือวิศวะไฟฟ้านี่เองนะครับนี่นะครับวิศวะไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านี่เองครับนะครับตึกตึกเป็นตึกแบบว่าเป็นวิศวะแรกๆมันก็เลยแบบตึกยังอาจจะเก่าดูหน่อยแต่เขาจะรีโนเวทอีกประมาณสองปีมาครับพี่อาจารย์บอกนี่นะครับตึกวิศวะไฟฟ้านะครับผมจริงๆผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกันก็ต่อไปนะครับผมผมจะพาไปเจอวิศวะอีกสามที่นะครับก็เคยอยู่อยู่ตรงข้างหน้าเองนี่แหละ คือจริงๆผมต้องบอกก่อนเลยว่าครับผมตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ที่วิศวะเอ่อวิศวะอะไรเดียเค <c oughs> <c oughs> มีนะครับเคมีอยู่นี่นะครับเคมีแล้วก็แล้วก็หมดแล้วหมดแล้วเคมีแต่นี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 ่ทุกคนอาจจะคุ้นตานะเพราะว่าแบบว่าผมมากินข้าวที่นี่บ่อยมากไม่ไม่ใช่ผมเนี่ยคุ้นตาผมมากินข้าวที่นี่บ่อยก็คือเขาเรียกว,ว่าบาร์วิศวะนะครับคือที่เกษตรเนี่ยมันจะมีบอกว่า หลายหลายบาร์กัมีแบบบาร์วิสวาบาร์ใหม่บาร์เก่าบาร์ใหม่กวา่บาบาร์บาร์อะไรเงี้ยเยอะเยอะมากแต่ส่วนใหญ่ผมจะไปกินบาร์นี้ก็คือว่าเป็นบาร์วิศวะเพราะมันใกล้กับวิศวะด้วยกันซึ่งบนบนบาร์วิศวะเนี่ยคือเขาเรียกว,ว่าตึก IUP นะครับก็คือตึกของเอ่ออินเตอร์นะครับเป็นแบบอิงดิซโปรแกรมนะฮะก็ผมก็ไม่ได้ไปเรียนหรอกเพราะผมอยู่ภาคไทยผมอยู่ไฟฟ้าปกติมันจะมีไฟฟ้าปกติไฟฟ้าพิเศษแล้วก็ไฟฟ้าอินเตอร์นะครับผมนี่ตึก IUP นะฮะ แา้วเข้าสู่โซนของกินกันดีกว่าที่เราแบบที่ผมกินข้าวอยู่เกือบทุกวันคือที่นี่บาวิศวะไปแต่ตอนนี้นะครับผมผมพาทุกคนเนี่ยมาเจอกับเขาเรียกเป็นเป็นวิศวะแบบว่าเป็นศูนย์นกลางของวิศวะใช่ไหมเพื่อนใช่ปะศูนย์กลางของวิศวะนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าตึกชูชาตินะครับผมตึกชูชาติกำพูนะครับผมนี่จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็น เป็นศูนย์กลางของวิศวะใครที่แบบเรียนรวมหรือแบบมาเป็นแบบห้องไหนไม่มีก็จะมาเรียนที่ห้องนี้นะครับผมก็ยังไม่แม่นมากผมก็เรียนไปครั้งสองครั้งเองนะครับกับตึกนี้นะลองลองดูครับลองดูตึกเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของวิศวะเลยก็ได้ว่าได้นะครับนี่ครับมาดูมาดูป้ายวิศวะเดี๋ยวครับมาดูป้ายมาดูป้ายมาดูป้ายนี่ครับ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 ป้ายครับแชะไปพั้งนหนึ่งทีครับนี่โอเคแล้วต่อไปแล้วเราจะไป เราจะไปดูกันว่าในมหาลัยเนี่ยมีตรงไหนอีกดีกว่านะครับเออตึกตึกข้างในที่ทุกคนได้เห็นนะครับคือตึกวิศวะเอ้ตึกวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่วิศวะตึกวิทยาศาสตร์นะครับก็เนี่ยครับประมาณนี้ประมาณนี้ดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยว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 มันจะไปไกลกว่านี้นะครับเฮ้ยกรองกำไลขอพิเศษนิดหนึ่งนะฮะผมเชื่อว่าหลายมออาจจะมีครับทุกคนอาจจะมีอันนี้นะฮะก็คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสกูตเตอร์ม่วงนะฮะหรือว่าบีมนะฮะใช่ไหมบีมนะครับผมก็มันต้องมีไปขับขี่ก่อน ยังไม่มีแบบขี่ผมก็เลยเดิน <_ C 1> เดินเอาเนี่ยแหละเดินกินบรรยากาศนะครับออกกำลังกายทุกคนที่ขับบีบก็ระวังเนยนะฮะใส่หมวกกันกน็อกแล้วก็ค่อยๆขับว่าไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็ต้องทำแบบขี่ก่อนด้วยระหว่างวันนะครับผมที่ผมไปเรียนยเนี่ยช่วงนี้ผมอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมแล้วแบบปีหนึ่งมันก็แบบยังต้องเรียนรวมอยู่เพราะมันไม่ได้แบบเป็นสายแยกก็เลยต้องไปตึกเรียนรวมชื่อว่าตึก l h 1หรือสลอหนึ่งนะฮะมันจะมี ี่มีตึกเรียนรวมอยู่มาสี่ตึกตอนนี้ผมเรียนแค่ตึกตึกหนึ่งกับตึกสามส่วนใหญ่เราจะไปดูกันีกแบบว่าเป็นยังไงไปตามมาฮะแต่อีกสิ่งหนึ่งเลยที่พลาดไม่ได้เนี่ยคือสิ่งที่เดียวว่าเวลาเราไม่มีคาาเรียนอย่างเงี้ยเราไปสามารถไปนั่งอ่านหนังสือได้คือห้ามหลับนะที่เนี่ยคือหอสมุดผมก็ไปผมก็ไม่เคยหลับเลยผมแบบไปอ่านหนังสืออยเดียวไม่จริงหรอกผมไปไปหลับนะเพราะมันแอร์เย็นมากจริงเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีแบบว่า,ว,าว่าหอสมุดนั้นเป็นยังไง อันนี้ไม่มีชื่อหรอครับแต่ผมคิดว่าเขาคือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทองคำนะฮะว่าสดชื่นมากมจริงจริงป่ะริงตอนนี้แบบสุดอากาศได้แบบโอ้ยออกซิเจนเต็มอ่ะตอนนี้ผมพูดจริงนะอ่านี่ถึงหอสมุดแล้วนะฮะอ่านี่นะครับผมถึงหอสมุดแล้วแล้วคุณเร็วมากจริอองจริงป่ะนี่นะครับลองลองดูครับลองดูแบบเป็นแบบว่าฟิลแบบอิดอหน่อยนะครับผมอูดอิดนะครับใครที่ดูวอล์กนี้น่าจะจับอูดกับอิดนะครับผม อิดอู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 ดโง่อูดกับอิดซึ่งผมจะมาอธิบายปมว่าทำไมอุดถึงตอบอิดเพราะอุดแบกอิดนะครับเวลาคนสร้างเปรีมิตอุดต้องแบกอิดผมผมไม่ได้พูดมั่วนะจริงอูดเขาแบกอิดผมเลยแบบตอบอิดไปอ่าไปครับผมก็เดี๋ยวอีกแป๊บนดงผมจะเข้าไปในหอสมุดนะดีกว,ว่าไปเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนอต,ตอนนี้ผมขอทวนหนังสือก่อนเพราะว่า,าจริงมาที่ผ่านมาคือผมแบบ ผมขาดเรียนบ่อยมากใช่ไหมแล้วแบบผมตามไม่ทันอะ่ะแล้วเวลาผมกลับบ้านไปผมก็แบบแทบจะไม่ได้กลับไปทวนเลยเพราะมันไม่มีเวลาทวนเพราะผมต้องซ้อมอย่างเงี้ยทําให้แบบเวลาผมมาเรียนในคาบวันต่อมาผมก็แบบไม่เคยตามก็ทันอะ่ะและ้วพอผมหายนิดนึงผมมันแบบมันไปไกลมากจริงจริงคือแบบผมก็กลัวเดียวไม่ทันอยู่ตอนขนมเอามากินดิเอออเามาแบ่งดิเอารสอะไรอะ่ชอระช็อกโกแลตก็ได้อ๋อโอเคอันคีมนะู่เกียนครีมช็อกโกแลตนะช็อกโกแลตอ่ะคีมครีมเสร็จแล้วเพื่อนมีมีเอาชาเขียวได้ไหม เอาได้ก็ได้มาลองหน่อยอ่ะตอแต่ก่อนไปนะครับหิวหิวขอาไปกินหน่อยๆอ,ยะ,อะสสัปปะรีบ้าไม่ต้องแกะอ่าอัสสัปปะรีครับผมตอนนี้นะครับผมก็เพิ่งเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ <c oughs> ก็มีคนสองคนอยู่ในห้อ,องผมด้วยนะฮะนั่นก็คือนั่นก็คือ <c oughs> นั่นก็คือผมันยัทหอมอยู่เลยผมอยู่ท <c oughs> ี่เฮ้ยมีนมินพมิน โอ้โหไหนเมื่อเช้าเมื่อเช้าผมให้ให้พี่มินเขาเรียกไนะผูกจอยในใครให้นะฮะก็ซึ่งเป็นเมื่อคืนด้วยซ้ำเมื่อเช้าเมื่อเช้าในในวอล์กเมื่อคืนเมื่อเช้านี่นะครับผมก็มีมีของขวัญมาให้พี่มินนะครับผมก็คือขนมนะครับผมโ <Okay. S 1> อเค <c oughs> ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เมื่อเช้าพี่มินให้ผมแล้วก็ฝากให้พี่มาร์กอันหนึ่งแต่ผมไม่เจอพี่มาร์กก็เลยฝากให้พี่มาร์กอันหนึ่งโอเคก็ได้แล้วแล้วคนค่ๆจะน้อยใจแม่ได้ไหมให้เอาไหมเอาได้ไหม อ่ะไม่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 ทำไมอะว่าเอาไปหน่อยอ้าวเฮ้ยทำไมดีเอาขึ้นมาต้อนได้ไงครับไม่คือตอนตอนตอนที่เราแบบวันนู้นนานแล้วที่เราไปลันทูกันแล้วแบบมันออกเช้ามากผมก็กลัวว่าแบบเออจะไปหิวในรถก็เลยแบบแอบจิกของบ้านใส่ในกระเป๋าเฮ้ยเกินไปครับเกินไปเอาให้เอาไปเอาไปเอาไปก็ได้เอางั้นให้พี่ม้าให้พี่มาด้วยแล้วก็ให้นิกอันนึ่งนิกเอาสีนี้ไปเพราะว่านิกนิกมีสีเขียวเยอะอ่า แม่ปกติชอบกินสีชอบกินนะเนี่ยสีแดงนะแล้วมาหยิบสีเขียวมาแล้ตอนนั้นมันเหมือนสีเขียกับสีแดงรู้จักกันอีกแล้วเออกันนะแหละฮะจะทำอะไรกันต่อครับเดี๋ยวต้องไปคิดถ้าไปทำบล็อกของพี่มีถ้าได้บล็อกไทยเสร็จต้องไปดูบล็อกพี่มินต่อเดี๋ยวผมก็จะไปโผล่บล็อกนั้นโอเคบ๊ายบายขอบคุณครับเวลาฝากที่าด้วยครับไปละ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็จะมามาให้ของขวัญอุ้ยโบให้ของขวัญโบนะครับเพราะว่าโบถักในไทยรั้ผมนะครับอ่าอุ้ยโอยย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 นยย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 บบแยยยแสงยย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 ายียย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 บยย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 ย้ยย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 ั ผมมัยาวมากอะ่ะแก็เที้ยวอ่ะโว้โวมันยาวจนแบบม,มันกระโดกขึ้นแล้วดีงามนะผมว,วันนี้มาทำอะไรต่อคับนี้เต้นตอ่อเต้นอะไรครับเต้นกับไทยครับวันนี้นใครทำอะไรต่อเต้นครับเต้นอะไรใครเต้นอะไรใครครับเต้นกับพี่มานครับออ๋แล้วผมก็ <laughs> กี่โมงแล้วพี่เราเรียนเต็6มนะ6โมงวะกโมงกี่โมงแล้วอืมอีกห้าทิอีกห้าทีครับเราติดไปไหมใช่ครับไปแล้วที่าบบไปๆขอบคุณครับ